สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะ วันนี้พามาเช็คพลังงานมาเทียบพลังงานกันนะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะสถานการณ์ที่จะพูดต่อไปนี้นะ มันจะคล้ายๆกับสิ่งที่คุณได้เจอหรือเปล่านะ เป็นพลังงานที่สุ่มขึ้นมาเป็นแรนดอมขึ้นมานะคะ พลังงานอาจจะตรงไม่ตรงก็มาเทียบพลังงานกันนะ มาฟังกันได้เลยนะ วันนี้เจอในรูปแบบของพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่คนคนหนึ่งนะ บอกได้เลย ถ้าเป็นพลังงานของคุณ คุณจะได้เจอสถานการณ์ โดยรวมก็คืออาจจะมีคนเข้ามามอบสิ่งดีๆนะ บางทีอาจจะเป็นของมีค่าของกำนัลเพื่อเบิกทางที่จะได้มาเจอคุณนั่นเองนะ ก็อาจจะได้รับสิ่งของที่มีคนคนหนึ่งที่เขาตั้งใจจะเอามามอบให้กับคุณนะ บางทีอาจจะเป็นของมีค่าของอะไรก็ตาม หรือถ้าหากว่าใครมีคู่แล้ว แฟนหรือคนรักจะมอบของมีค่าให้กับคุณนะ อาจจะเป็นการที่เริ่มต้นของความสัมพันธ์นะ บางคนก็อาจจะขอคบเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันจะเป็นเครื่องหมายว่าในเรื่องของความรักขึ้นมานะ ก็เป็นเพราะว่าคนคนนี้เขาอยากจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นความรักที่เขาเก็บมานานแล้วนะ เป็นความรู้สึกที่เขามั่นใจแล้วว่าต่อไปนี้คุณกับเขาจะเป็นคนรักหรืออาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เปิดเผยหรือประกาศให้คนอื่นรับรู้ก็คือ คุณกับเขาเป็นคู่รักกันแล้วนะอะไรประมาณนี้นะ หรือว่ามันจะเป็นอีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะเงียบหายกันไปแล้วก่อนหน้านั้นนะ ก็คือว่าเขาจะกลับมาเข้ามาหาคุณอีกทีหนึ่ง ซึ่งการที่กลับมาครั้งนี้เขาอาจจะมีสิ่งดีๆหรือของมีค่ามามอบให้กับคุณเช่นกันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่มันวุ่นวายในใจเขา ถ้าหากว่าเขาไม่ทำเช่นนี้นะ เขาปล่อยให้แบบว่าความรู้สึกที่ก่อนหน้านั้นมันอาจจะนิ่งหายกันไป เขาอาจจะทำแบบนี้แล้วแต่รู้สึกว่าอึดอัดในใจนะ รู้สึกว่ามันไม่เขาไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้แล้วล่ะ เขาต้องการที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนะ อาจจะเข้ามาง้อขอคืนดีกับคุณใหม่สำหรับคนที่เคยรู้จักกันแล้ว คนที่เคยมีความรักความผูกพันกันมาแล้ว หรือว่าช่วงเวลาที่เงียบหายกันไปเขาอุตส่าห์พยายาม ทำงานให้หนักเพื่อที่จะมีอนาคตที่มั่นคง เพื่อจะมีการงานที่มั่นคง เพื่อที่จะ อาจจะ ทำให้เขาแบบลืมคุณไปทำให้เขาไม่เจ็บปวดเสียใจก็ได้สิ่งที่เขาเลือกทำ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเป็นความรักที่หันหลังให้กันไป มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่เขากับคุณทะเลาะกันนะ ก็เป็นสาเหตุที่ หันหลังกันไป แต่ว่าเขา ตัดสินใจที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ มันก็เป็นไปได้นะ มาเจาะลึกพลังงานนี้กันนะสำหรับคนเก่า ทำไมเขาถึงคิดจะกลับมา อยากจะ เข้ามามอบของมีค่า ความรู้สึกให้กับคุณอีกทีทั้งๆที่มันก็มีช่วงเวลาที่เขาแบบนิ่งห่างกับคุณไปแล้ว เพราะเขาเจ็บปวดเสียใจนะ ช่วงเวลาที่ไม่ได้ติดต่อคุณ ช่วงเวลาที่เขาพยายามทำงานหนัก พยายามที่จะบางทีเขาไม่มีเวลาให้กับคุณอะนะมันเป็นอะไรที่เขาเสียใจเขาไม่มีความสุข เขาอาจจะไม่ได้บอกให้ใครรับรู้ก็ตาม สิ่งที่เขาเจ็บปวดสิ่งที่ทรมานบางทีเขาก็ สุขภาพอะไรไม่ดีด้วยนะ ก็ อาจจะไม่ได้บอกคุณ แต่บอกได้เลยว่าเขาทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เขาได้เจอนะ แล้วก็อยากจะวนกลับมาในความสัมพันธ์นะ สิ่งที่เขาได้หันหลังไปไม่ได้ทำให้ไม่ได้สนใจคุณอะไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามอะ มันเป็นอะไรที่ เขา ไม่ต้องการที่จะทำแบบนั้นอีกแล้ว อยากจะ วนกลับมาหรือก่อนหน้านั้นคนคนนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มามาไปไปหายหายกลับมาวนอยู่อย่างนี้นะ หรืออยู่ไกลกันนะ เป็นอะไรที่แบบ ความสัมพันธ์มันก็เลย ต้องห่างหายกันไปนะ มีเรื่องทะเลาะกันด้วย แล้วก็ ช่วงเวลาที่หันหลังกันไปเขาก็คิดถึงคุณอยู่นะ แล้วก็รอคอยด้วยว่ามันจะมีช่วงเวลาที่คุณกับเขาได้กลับมาไหม เขาก็ยังมีความคิดวิตกกังวลนะว่า ก็คือไม่ได้จะปล่อยคุณไป 100%สักทีเดียวนะ ก็ยังมี อะไรที่มีความห่วงหากันอยู่ มี ความรู้สึกที่ไม่ได้จะปล่อยไปนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ติดต่อมานะ แต่ความรู้สึกของเขาก็คือแบบ จะปล่อยไปหรือว่าไม่ปล่อยไปเขาก็ยังชั่งใจอยู่นะ และเป็นอะไรที่เขาต้องเลือกนะ เส้นทางที่เขาต้องเลือกทำนั่นก็คือ สิ่งที่ผ่านมานั่นเอง แต่สิ่งที่เขาเลือก มันได้กลับมาทำร้ายเขาแบบไม่มีความสุขนั่นเองนะ แล้วมาเจาะลึกกันอีกทีนะ มาเจาะลึกกันว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไร จะได้เทียบพลังงานกันได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าถ้าหากว่าสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะหันหน้าเข้าทำงานซะเป็นส่วนใหญ่ ลงมือลงแรงที่จะทุ่มเทไปในเรื่องของการงานเพื่อให้จะมีความมั่นคงนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความสุขถึงแม้ว่าการงานเขาจะแบบเป็นที่เขาชื่นชอบหรือเป็นที่เป็นได้ดั่งใจที่เขาต้องการแล้ว แต่เขาก็ยังแบบถึงแม้ว่าเขาจะมีอิสระในชีวิตแล้วนะ มีเวลาเป็นของตัวเอง แต่มันก็เป็นอะไรที่เขาเหมือนกับไม่มีความสุข แล้วก็เหมือนกับว่าเขายังโหยหาใครสักคน ซึ่งคนคนนั้นก็เป็นใครไม่ได้ก็คือเขายังคิดถึงคุณอยู่นั่นเองนะ ตอนนี้เขาชัดเจนแล้วว่าที่เขาลืมคุณไม่ได้ตัดใจจากคุณไม่ได้นะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเคยรักกัน เคยเป็นคู่รักกัน และมันเป็นอะไรที่เขามีความสุขตอนที่ได้อยู่กับคุณได้แบบมีโมเมนต์ที่ได้ร่วมทำกันมา ไม่ว่าจะช่วยกันในเรื่องของสิ่งต่างๆนะให้กำลังใจช่วยเหลือหน้าที่การงานกันอะไรประมาณนี้ มันเป็นอะไรที่เขาคิดว่าเขาจะกลับมาหาคุณใหม่ เป็นอะไรที่ชัดเจนว่าสิ่งที่ทำให้เขามีความสุข นั่นก็คือคุณนะ ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะคิดว่าการที่เขาตั้งใจทำงาน เดี๋ยวเขาก็ลืมคุณได้ เขาจะทำงานให้หนักอะไรเงี้ย สิ่งที่เขาคิดก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมามันมีเรื่องที่ทะเลาะกันด้วยนะ เขาก็เลยคิดว่าเขาก็จะพยายามลืมคุณไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ไหนได้มันจะมีความชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกของเขา ก็คือเขายังลืมคุณไม่ได้แล้วที่สำคัญก็คือมันชัดเจนว่าเขารักคุณ แล้วก็ต้องการที่จะมีคุณอยู่นะ แล้วก็บางทีที่เขาคิดถึงคุณอ่ะ เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นความสุขความสบายใจที่เขาหาจากที่อื่นไม่ได้เลย เลยคิดที่จะกลับคืนมานะ มันเป็นความคิดที่ชัดเจนในใจเขาที่เขาอยากทำก็คืออยากเจอหน้าคุณ อยากมีโมเมนต์ที่เข้าใจกัน มีความสุขได้พบเจอกันอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดว่าถ้าเป็นไปได้เขาจะไม่ให้สิ่งที่ เกิดขึ้นมาณ ตอนนี้ ก็คือตอนนั้นเขาอาจจะไม่ได้ประคับประคองไม่ได้อาจจะ ยื้อความสัมพันธ์ไม่ได้จะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะมีกันและกันให้มากที่สุด และมันก็เป็นความเสียใจที่ ทรมานมากๆนะที่เขาคิดแล้วเขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ที่จะไม่ให้เสียใจกับความรู้สึกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมาที่พยายามที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเองในตอนที่ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณเขาพยายามทำให้ตัวของเขาแบบอยู่ได้ คือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีเหมือนกับฮีลตัวเองอะฮีลลิ่งตัวเองให้รู้สึกดีขึ้นมาให้แบบ ไม่อกหักไม่ผิดหวังไม่เสียใจในตอนที่ไม่มีคุณนะ พยายามแล้วทุกวิถีทางพยายามที่สุดแล้ว แต่ก็เป็นอะไรที่เสียใจเป็นอะไรที่ มีความคิดถึงคุณอยู่นะ ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เขา มั่นใจแล้วว่าเขาลืมคุณไม่ได้นั่นเองนะเป็นอะไรที่ แก้ไขไม่ได้ด้วยช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงที่ไม่มีกันและกันที่เขากับคุณต่างนิ่งเงียบไม่ติดต่อไม่สื่อสารไม่พบเจอหน้ากันมันเป็นช่วงที่ทรมานสำหรับเขานะคิดไม่ออกคิดไม่ตกพยายามที่จะปรับเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเอง ให้อยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้สำเร็จอย่างที่เขาคิดไว้มันไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ทำไม่ได้ด้วยนะในส่วนที่ เป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะ เขาก็เลย คิดใหม่ที่จะ พยายามเขาเคยเปิดใจแล้วนะให้กับใคร ก็ได้ที่เข้ามาที่ทำให้เขารู้สึกดีแต่มันก็ไม่ใช่มันก็เป็นอะไรที่จบลงไปนะไม่ว่าเขาจะเปิดใจให้กับใครหรือเปล่าแต่เขารู้สึกว่า ความรักที่คุณกับเขาระหว่างคุณกับเขาอะ เขาคิดว่ามันจบแล้วแล้วเขาพยายามเดินออกมาจากความสัมพันธ์ความรู้สึกที่เขาพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองให้แบบอยู่ได้นั่นแหละมันก็ทำให้มันชัดเจนในใจเขาว่า เขาทำไม่ได้อะนะ ทำไมเขาคิดจะทำแล้วมันยังเจ็บปวดอยู่เลยนะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันหรือเปล่าในช่วงที่คุณกับเขาทะเลาะกันแล้วก็ตัดสินใจที่จะจบเลิกลากันไป เพราะว่ามีคนใดคนหนึ่งที่จะดื้อดึงหรือเอาชนะกันและกันหรือตัดสินใจเพราะ เอาใจตัวเองเป็นหลักเป็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่ามีความหึงหวงกันด้วยนะ มีความที่จะเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักด้วยนะ ก็คือว่าไม่ฟังเหตุผลหรือไม่เคยประคับประคองกันเลยนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็มาเสียใจณตอนนี้นะ ซึ่งบางทีบางครั้งการที่เขาจะกลับไปพูดคุยกับคุณมันก็เป็นหนทางที่แบบตันแล้วแหละนะ บางทีบางครั้งก็อาจจะไม่กล้าที่จะติดต่อไปอีกแล้ว เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เงียบหายกันไปแล้ว บางทีก็อาจจะมีการมีอีโก้ด้วย แล้วก็ติดต่อกันไม่ได้แล้วนะ เปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนอะไรกันไปแล้ว บล็อกกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันติดต่อกันไม่ได้ หรือมันมีพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่ติดต่อกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะมีการเอาชนะกันตอนแรกก็ได้ว่าไม่ติดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มันเป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้ถ้าเขาจะกลับลำกลับการกระทำกลับคำคิดกับคำพูดนะ ความคิดคำพูดของเขา เขาก็อาจจะมีการที่แบบกล้ากล้ากลัวกลัวไม่อยากจะทำกลัวเสียหน้า กลัวเสียอาการเพราะว่าก่อนหน้านั้นถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่เอาใจตัวเอง เอาตัวเองเป็นหลัก ก็อาจจะละอายต่อการที่เขาคิดแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าไม่ว่าจะคิดจะตัดคุณไปมันก็ทำไม่ได้อะมันเป็นอะไรที่วุ่นวายในใจเขามากพอสมควรนะ มันเป็นอะไรที่มันเหมือนเขาต้องเจอวิบากกรรมความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะ ไม่รู้ว่าอดีตชาติหรือสิ่งที่ผ่านมาเขาทำอะไรบ้าง แต่เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ ตัดใจแล้วมันก็เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสนะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจลืมก็ลืมไม่ได้ แล้วบางทีบางครั้งยังต้องการที่คิดที่จะมีกันและกันคิดถึงกันและกัน คิดที่จะมีกันและกันอีกทีหนึ่งนะ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาทั้งที่เขาก็อาจจะเป็นหัวหน้างานหรือมีการงานที่มั่นคงแล้ว แต่เขาทำไมถึงแบบว่าเขาก็มีคนเข้าหามีคนรู้จักเยอะ แต่ทำไมมันไม่มีใครที่จะถูกใจหรือทำให้เขาอยากจะคบได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะมีคนเข้ามาแต่เขาก็อาจจะไม่ถูกใจนะ บางทีเขาก็รอคอยอยู่นะเผื่อคุณจะติดต่อกลับมานะ เขารู้สึกอย่างนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะเอาเวลาทุ่มเทไปให้ในเรื่องของการงานเพื่อให้มีการความสำเร็จ บางทีเขาลงมือทำอะไรสักอย่างมันก็สำเร็จแล้วอย่างที่เขาตั้งใจ เพื่อที่จะให้ชีวิตมันได้เปลี่ยนแปลงไป เพื่อที่จะ อาจจะมีเวลาที่เหล่านี้เยียวยาให้เขาแบบ รู้สึก เปลี่ยนแปลงในความรู้สึกที่มีต่อคุณนะ ให้มันลด บั่นทอนลงบ้าง เพื่อไม่ต้องคิดถึงมาก เพื่อให้ลืมโมเมนต์ที่มีกันและกันไปนะ บางทีเขานี่แหละนะ ที่ปิดกั้นตัวเองนะ หรือคุณปิดกั้นเขาไม่เจอกันไม่พบเจอไม่รับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างกัน ระหว่างเขาคุณไม่รับรู้หรือเขาพยายามจะไม่สนใจคุณ มันก็ยิ่งเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันอึดอัดแล้วเหมือนกับสิ่งที่เขาพยายามที่จะไม่มีคุณนะมันทำให้เขาแบบ โหยหาที่จะมีคุณอีกที มันเป็นอะไรที่ตีกันในเรื่องของความคิดความต้องการ ความรู้สึกในใจเขาอย่างมากเลยทีเดียวนะ มันเป็นอะไรที่เขาต้องต่อสู้กับตัวเองนะ ต่อสู้ความรู้สึกกับตัวเองว่า ในเมื่อตัดสินใจที่ไม่มีกันและกันแล้ว เขาก็จะ พยายาม ใช้ชีวิตให้ได้ พยายามที่จะอยู่ให้ได้โดยที่ไม่มีคุณนะแต่ว่ามันก็ต่อต้าน มันทำให้เขาเสียใจ มันทำให้เขาเจ็บปวด มันทำให้เขาแบบ พยายามแล้วมันก็มีผลต่อจิตใจต่อความรู้สึกของเขามากมายนะ เหมือนยิ่งต่อต้านความต้องการที่จะมีคุณนะ แต่มันก็ทำไมเขารู้สึก ไม่มีความสุขอะนะ บางทีก็พยายามหาอะไรทำแล้วนะ ที่แบบบางทีบางครั้งที่ใครคิดว่ามีเงินแล้วมันจะบันดาลความสุขให้ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของวิบากกรรมที่เขาต้องเจอนะ มันสิ่งที่เขาเผชิญอยู่นี้ก็คือในเรื่องของความเจ็บปวดในเรื่องของความรักในอดีต ไม่ว่าเขาจะทำผิดหรือเปล่า แต่ตอนนี้เขาต้องมาเผชิญกับความรู้สึกที่มันต่อต้านในใจของเขานะ พยายามที่จะออกไปจาก ทำทุกสิ่งทุกอย่างอะให้มันแบบรู้สึกดี พยายามที่จะ ไม่ตัดคุณออกไปก็ได้ ถ้าตัดไปมันทำไม่ได้ แต่ว่า พยายามทุกวิถีทางที่เขาทำแล้วอะเขาคิดว่ามันเป็นวิบากกรรมที่คุณกับเขาอาจจะได้มาเจอกัน แต่ว่าถ้าหากว่าณตอนนี้ ความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณน่ะเขาก็พยายามทุกรูปแบบแล้วนะ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่มีความสบายใจให้เกิดขึ้นกับเขาอะ เขาก็เลยอยากจะกลับมา พูดคุยกับคุณอีกที ไม่รู้ว่าคุณจะรู้สึก รู้สึกอย่างไรกับเขาบ้าง ถ้าหากว่าเขากลับมาพบเจอคุณนะ สิ่งที่เขาได้ตัดสินใจนี้เขาคิดทบทวนมานานแล้วนะ คิดทบทวนมาสักระยะหนึ่งแล้วที่คุณเห็นเขาว่าเขาเงียบไป นั่นแหละ ก็เพราะว่าเขาไม่รู้จะเอายังไงดีนะ แล้วก็บางทีก็เป็นช่วงเวลาที่เขาได้รอเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะว่าเขาจะได้เงินจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงที่เขาจะได้เงินแล้ว เขาจะเข้ามาหาคุณ นั่นก็คือสิ่งที่เขาต้องการที่จะมอบให้กับคุณนั่นเอง เขาน่าจะลงทุนอะไรสักอย่างที่ให้ได้เงินมานะ เดี๋ยวเขาจะมีโชคเกี่ยวกับการเงิน ซึ่งเขาก็จะได้เข้ามาหาคุณพร้อมกับสิ่งที่เขาต้องการที่จะให้นั่นเองนะ เดินทางเข้ามาหาแน่นอนนะ แต่ก่อนหน้านั้น เขาอาจจะแอบดูแอบมองแอบส่องคุณอยู่ แล้วเขารู้สึกว่า คุณก็อาจจะยังไม่มีใครหรือเปล่านะ เขาก็พยายามคิดแบบนี้แหละนะ ก็มีความชัดเจนอย่างมากที่เขาอยากจะเดินหน้าเข้าหาคุณนะ นั่นแหละ เดินทางแน่นอนมีพลังงานที่เขาต้องมีการเปลี่ยนแปลง เดินทางไม่ทำแบบเดิมอีกแล้วทำแบบเดิมไม่ได้ที่แบบต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไม่สนใจกันนะ มันเป็นอะไรที่หนักใจเขามากๆแล้วแหละนะ แต่ก็รู้ว่าคุณตัดเขาไปแล้วนะ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปนี้ก็คืออยู่ที่ความสามารถของเขาด้วยนะ ว่าเขาจะทำให้คุณสบายใจหรือทำให้คุณรับฟังเหตุผลเขาได้ไหมทำให้คุณเปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาเจอไหมนั่นแหละ และที่ผ่านมามันก็เป็นประสบการณ์อย่างยิ่งในชีวิตเขาที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าบางทีบางครั้ง การรู้จักกันการคบกันก็ควรที่จะทนุถนอมกันให้ดี ไม่ใช่ว่าจะมาแบบเสียดายหรือมาต้องมาง้อหรือต้องมาแบบต้องให้สูญเสียกันก่อนถึงจะรู้ว่าการเลิกลาหรือการจากกันมันทำให้ชีวิตเขาอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาทำให้ได้เขาเรียนรู้มากขึ้นทำให้รู้เกี่ยวกับความรักมากขึ้นนะว่าถ้าหากก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่ฟังคุณเขาอาจจะเอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก ชอบดื้อดึง ชอบแบบชอบเชื่อตัวเองเป็นสัดส่วนใหญ่เขาน่าจะมีการเรียนรู้ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะ เขาได้รู้แล้วว่าบางทีเขาอยู่กับตัวเองในช่วงที่ไม่มีคุณนั้น มันทำให้เขามีความคิดว่าเขาควรจะปรับปรุงอะไรบ้างนะ มีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น แล้วเขารู้สึกว่าช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่การงานเขาก็น่าจะประสบความสำเร็จมากขึ้น เขาอาจจะมาพูดหรือมาแบบเอาของมีค่าให้คุณนั่นแหละนะ ก็คืออาจจะมาพูดให้คุณฟังด้วยว่าเขามีความประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ย มาพูดให้คุณฟังนะ แล้วก็พร้อมที่จะแบบมีความรักที่มั่นคงต่อคุณนั่นเองนะ ก็น่าจะมีเรื่องของเด่นๆเลยคลิปนี้ที่เห็นก็คือมีเรื่องของความรักความจริงใจที่จะมามอบให้แก่กันและกัน ที่แบบเข้ามาแล้วไม่ได้แบบมาเล่นๆ มาเป็นแบบผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็ตั้งใจที่ถ้าหากว่าคุยกัน คุณให้โอกาสหรือคุณคล้อยตาม คุณเปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาในชีวิตคุณน่าจะเป็นความรักที่ยืนยาวมั่นคงที่อยู่กันไปตลอดเลยนะ แล้วก็ชัดเจนมากก็คือตั้งแต่พูดตั้งแต่แรกก็คือเขาจะมามอบสิ่งที่มีค่าของมีค่าอะไรให้กับคุณนะ ไม่รู้แหละว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองอะไรต่างๆนานานะ แต่ว่าแน่นอนสิ่งที่เขาเข้ามาเขาไม่ได้มามือเปล่าแน่ๆ ไม่ได้มาแบบตัวเปล่าแน่ๆนะ นั่นแหละสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะมาแบบงอนง้อขอคืนดีกับคุณนะ ก็เป็นสิ่งที่คุณต้องเผชิญแล้วก็ให้คำตอบกับตัวเองด้วยนะว่าคุณจะรอคอยเขาอยู่ไหม มีความชัดเจนในความรักความรู้สึกให้เขาอยู่ไหม นี่ก็คือแรนดอมคลิปนี้นะ ก็ถ้าหากว่าใครมีสถานการณ์ที่คล้ายๆกับที่พูดไปก็ขอให้สมหวังและการตัดสินใจอะไรก็ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังแล้วก็ตัดสินใจด้วยสติด้วยนะ สิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณต้องการก็เป็นโอกาสในสิทธิส่วนบุคคลที่คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วแหละนะ ก็ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะ ใครที่เข้ามาทีหลัง ใครที่เข้ามาฟังคลิปแรกก็เป็นดวงสุ่มขึ้นมานะคะ ยังไงก็ลองรับชมรับฟังด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ